ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาสิงโตนะครับว่ากันว่าที่นี่มีสกายวอล์กนะครับคุณจะสามารถเห็นวิวแบบ360องศาเลยนะครับผมเป็นวิวธรรมชาติสีเขียวดิบๆเหมือนที่พี่จั๊กบอกหรือเปล่าไปดูกันครับ สวยมากๆเลยครับสวยแบบที่พี่จั๊กบอกเลยสวนสมความล่ำลือจริงๆเขียวขจีเต็มไปหมดเลยครับสามารถดูวิวแบบเขียวๆนี้ได้แบบ360องศาจริงๆเลยภาพแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ใน MV เพลงบ้านเราจังหวัดสระแก้วของพี่จั๊กครับ สระแก้วบ้านเรา นอกจากวิว 360 องศานี้แล้วนะครับผมที่นี่นะครับยังมีรอยพระพุทธบาทแล้วก็ถ้ำนาคานะครับที่ชาวบ้านที่นี่เขาสักการะแล้วก็บูชากันนะครับผม และเดี๋ยวผมขอไปเก็บภาพรอบๆวัดนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดู location ต่อไป ว่าจะสวยขนาดไหน สุดยอดจริงๆครับวิวข้างบนนี่บอกเลยว่าสวยมากครับผมนี่แหละครับเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปหา location ต่อไปครับดูว่าสวยขนาดไหน จริงๆในเนื้อเพลงของพี่จั๊กเนี่ยก็จะพูดถึงธรรมชาติ แล้วก็แม่น้ำป่าเขามีอันหนึงที่พี่จั๊กพูดในเพลงนะครับคือน่าจะเป็นเรื่องน้ำตกและพี่จั๊กชอบพูดว่า อุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยสวยนะผมก็เลยมาดูวันนี้รู้สึกว่ามันก็สวยจริงๆสมคำล่ำลือเหมือนที่พี่จั๊กบอกเลยคิดว่า เดี๋ยวน่าจะได้เก็บภาพแบบนี้เอาไปฝากพี่จั๊กแล้วก็เอาไปใส่ใน MV เพลงสระแก้วบ้านเราด้วยแต่วันนี้นะครับช่วงที่ผมมาเนี่ยตอนนี้คือพี่จั๊กอยู่บ้านพอดี เดี๋ยวผมจะชวนพี่จั๊กเนี่ยไปแคมป์กันซะหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทีมงานบังคับผมซื้อของแคมป์แล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวไปแคมป์กับพี่จั๊กกันดีกว่าครับ เราจะมาดูกันนะครับ เต็นท์ในราคา 200 กว่าบาทใช้ได้จริงไหม ไอ้ตรงเนี้ยคืออยู่ในเนื้อเพลงของพี่เลยปะ
ท่ากระบากด้วยเหรอ
ใช่พี่
ก็ไม่เชิงนะ
ไม่เชิงใช่ไหม
มันรวมๆมันรวม
แต่เหมือนกับว่าเราก็เล่าเรื่องรวมๆใช่ไหมมีฟ้ามีน้ำมีอะไรนู่นนี่นั่น
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆอ่ะ EP เนี้ยผมต้องหาภาพไปเสริมให้กับเพลงของพี่มันสมบูรณ์แบบถูกป่ะมันก็ใช่มันก็แบบ
MV MV อันสวยงามของเรา
มันก็แบบมันมีหลายอย่างที่ผมอยากให้ภาพของ จังหวัดสระแก้วมันเป็นเหมือนที่ผมเห็นน่ะ
อ่า
คือเราชอบอะไรแบบนี้ไงพี่เราก็เลยรู้สึกว่าเราทัชกับของแบบเนี้ยเราก็อยากให้คนที่ชอบเหมือนกันหรืออาจจะแบบยังไม่เคยได้มีโอกาสมาสระแก้วเงี้ยเฮ้ย
อ่า อือฮึ
ลองมาดูก่อนไหมอะไรเงี้ย
อืม
ดีนะดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีเลยคือสระแก้วอะพี่มองอย่างนี้นะพี่มองว่ามันมี ความ adventure แบบหลายระดับหลายระดับ
ใช่จริงจริง
คือมันจะมีแบบระดับ easy แบบมานั่งกางเต็นท์แบบว่า chill out เฉยๆหรือว่าจะแบบ
อ่า อ่า hard เลยก็มี
adventure โหดแบบเดินเข้าไปน้ำตกอีกหลายสิบที่นะในป่าเนี้ย
ครับ
ซึ่งต้องเดินเป็นวันอะไรเงี้ยซึ่งน้ำตกที่แบบมันคือ
อืม
unseen สุดๆ
ครับ
หรือว่าจะเข้าถ้ำน้ำ
อ่า
ใช่ไหมเข้าถ้ำน้ำนี่ก็คือเป็นแบบ adventure ระดับแบบสูงขึ้นไปอีก
อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องแบบมีแบบช่วงลึกช่วงตื้นเดินเดี๋ยวต้องลอยคอบ้างเดี๋ยวอะไรแล้วมีปลาแบบว่า
ใช่ไหม เดี๋ยวถ้ำน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปลอง
อ่า
เขาบอกว่าเป็น
นะ
unseen ที่แบบดีเลยใช่ไหม
ใช่ unseen สุดๆ unseen สุดๆคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เมืองป่าเถื่อนนะ <laughs> แต่ว่า
เข้าใจ
มันก็มีความศิวิไลซ์ของมันอยู่มันมีความที่ผู้คนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
มันก็อยู่ที่คนชอบเลยนะพี่มันมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะก็จริงแต่ทุกคนอ่ะเข้าใจ
อืม ใช่ใช่ทุกคนเขาอยู่ร่วมกันได้
เนาะ
ใช่
มันดูแบบดูแบบเพลิดเพลินดี
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมน่าจะ ต้องไปเก็บภาพให้ครบอะตอนแรกนึกไม่ออกพี่เพลงพี่มาแบบนี้แล้วอะคือผมมาสระแก้วน้อยมากพี่ความทรงจำเกี่ยวกับสระแก้วเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม อืม
ผมยังนึกไม่ออกว่าไอ้ที่พี่พูดอะ
มันคืออะไรใช่ไหม
ที่พี่เล่า ที่พี่เล่าในเพลงอะ
มันคือประเด็นไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ไม่ นึกไม่ออกจริงๆพี่มันเหมือนที่เนื้อเพลงที่พี่บอกเลย
อ่า
เฮ้ยมันเหมือนจริงๆนะพี่
นะครับ
ผมแค่รู้สึกว่ามัน relate กันกับเนื้อเพลงของพี่เลยพี่เคยพูดเรื่อง เด็กๆที่อยู่ในจังหวัดสระแก้วเขาไม่ค่อยเข้าถึงดนตรีนี่หมายถึงยังไงพี่
คือเด็กในสระแก้วเนี่ย พี่มองว่าน้อยน้อยแบบคือน้อยกว่าจังหวัดอื่น
ครับ
เพราะว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเขาจะมีแบบว่าชมรมดนตรีหรือว่าอะไรกันแล้วแต่นะก็คือเขาจะเข้าถึงดนตรีที่แบบกว้างขวางแล้วก็
อืม
สามารถเล่นกันได้อย่างแพร่หลายจริงๆแล้วเนี่ยเคยเป็นกรรมการประกวดดนตรีระดับประเทศเนี่ยหลายครั้งมากแต่ว่ามีเด็กสระแก้วเนี่ยโผล่มาครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้น
น้อยมาก
น้อยมากในตลอด10ปีที่ผ่านมานะ
ครับ
10ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้อยมากแต่จังหวัดอื่นที่เขามีเยอะๆคือโอ้จังหวัดหนึ่งส่งมา3วง4วงอะไรเงี้ย
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
จังหวัดเราจะน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งก็อยากให้การเข้าถึง ของการเล่นดนตรีมันมีโอกาสเข้าถึงน้อย
อืม
อยากให้มีตรงนั้นแค่นั้นแหละ
ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลเกินกว่าฝัน สายน้ำทอดยาว เพื่อเธอและฉัน เรื่องราวยาวไกล ทุกสิ่งสารสัมพันธ์ คือที่นี้ที่ร่มเย็นและงดงาม